สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำไก่ถอดเสื้ออบบาร์บีคิวกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมไก่กันเลยค่ะ เราก็ได้ไก่มา1ตัวนะคะ เราก็จะทำการเลาะเอากระดูกข้างในออกนะคะ วิธีการเลาะก็ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนตูดนี้เราจะตัดออกก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ตัดออกก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เริ่มตัดจากด้านหลังก่อนนะคะ ค่อยๆเลาะ ออกนะคะ แล้วก็เลาะเอาออกตัดออกไปเลยครึ่งหนึ่งนะคะ กระดูกนี่ใครจะเอาเก็บเอาไว้ไปทำน้ำซุปก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มเลาะเอากระดูกข้างหลังออกแล้วนะคะ ต้องเลาะแบบใจเย็นเลยนะคะ แล้วก็ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ เราก็จะได้ส่วนตัว มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเลาะในส่วนของขากระดูกขาออกนะคะ ในการเลาะกระดูกไก่ออกเราก็ต้องระมัดระวัง มือนะคะ ระวังมีดนะคะ เราจะตัดตรงส่วนที่เขาเป็นเอ็นนะคะ แล้วก็ดึงกระดูกออกมาค่ะ มันจะง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็ได้ไก่ เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแต่ ตัวไก่นะคะ หรือว่าเป็นเสื้อไก่นะคะ แล้วก็ถอดกระดูกออกเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไก่ไปหมัก ผงปาปริก้ากันนะคะ เราก็จะมีผงปาปริก้า ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทย แล้วก็เกลือนะคะ เราก็ไปเตรียมผงปาปริก้ากันเลยค่ะ เราก็ใส่ผงลงไปที่ถ้วยนะคะ เราใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่ากะ เอานะคะว่าไก่ตัวเล็กหรือตัวน้อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ เราใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ นำไป คลุกกับตัวไก่เลยค่ะ นี่เราก็เตรียมไก่ลงมาใส่ในถ้วย ในภาชนะนะคะ แล้วเราก็เอาผงปาปริก้าที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เราก็เอามาใส่ โปะลงไปเลยค่ะ เราจะไปทากับตัวไก่หมักเอาไว้นะคะ แล้วก็ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็หมัก ทาเอาไว้ค่ะ แล้วก็จะนวด เขาหน่อยนะคะ ใส่ลงไปให้ทั่วเลยตัวไก่เลยนะคะ แล้วก็ นวดเขาหน่อยนะคะ เพื่อให้ผงปาปริก้าเราซึมเข้ากับตัวไก่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหมักเขาไว้สักประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ ผงเขาเข้า ลงไปในเนื้อไก่นะคะ เราก็จะหมักเขาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวอีก 2 ชั่วโมงเรามาดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ครบ2ชั่วโมงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมที่จะอบกันค่ะ เราก็จะเอาไม้หาไม้ แหลมนะคะ ที่มาขึงตัวเขาไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเขาอบ เนื้อเขาจะได้ไม่หดนะคะ จะได้เป็น แพรเป็นแผ่นที่สวยนะคะ เราจะเสียบ ข้างล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ เพื่อยึดตัวเขาไว้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีกระดูกนะคะ เนื้อเขาจะได้ไม่เวลาโดนความร้อนเขาจะได้ไม่หด เข้าหากันนะคะ ค่ะนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมอบกันเลยค่ะ เดี๋ยวอบเสร็จเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืองน่าทานไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมใส่จานพร้อมทานกันเลยค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอตัวขอลาไปทานกันก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายทุกคนค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายทุกคน